สวัสดีค่ะ วันนี้ Sport Thailand ก็จะมาแปลคำบรรยายภาษาอังกฤษในแมตช์ที่ไทยพบอิตาลีในการคัด olympics ให้ฟังกันนะคะ ผลการแข่งขันก็อย่างที่รู้ว่าไทยแพ้ไป 3-1 เซตนะคะ แต่ว่าไทยสู้สุดใจมากจริงๆ เหนื่อยกันทุกลูก วันนี้บุ๋มบิ๋มได้โดดเสิร์ฟด้วยนะ ประทับใจแอดมาก งั้นอย่ารอช้า เราไปฟังในเกมกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มต้นมาเขาก็แนะนำผู้เล่นของเรานะคะ ในตำแหน่งเซตเตอร์ ซึ่งผู้บรรยายเขาก็พูดว่า เรามาดูพรพันธ์แล้วก็นุสรากัน 2 เซตเตอร์ของทีมชาติไทย พวกเขามีการเซตที่มีความครีเอทีฟมาก และมีการผสมผสานในการเล่นลูกสูตรที่น่าดูมากจริงๆ เพราะฉะนั้นให้ระวังการเคลื่อนไหวของเธอ แล้วก็วิธีที่เธอเซตบอลไปให้ทีมของเธอเคลื่อนไปตามจุดต่างๆ เนี่ยมันมีความคิดสร้างสรรค์แล้วมันก็เหลือเชื่อมากจริงๆ เริ่มต้นมาในเซตที่ 1 เราก็เริ่มโจมตีด้วยบอลเร็วจากทัดดาวเลยนะคะ ผู้บรรยายเขาก็พูดถึงจังหวะนี้ว่า เป็นการโจมตีอย่างรวดเร็ว แล้วก็เด้งมือของอิตาลีออกไป เนี่ยคือจุดที่ทีมชาติไทยจะต้องเล่นให้ฉลาดเกี่ยวกับการเล่นในวันนี้ เพราะพวกเขามีบล็อกใหญ่ขวางหน้าอยู่ พวกเขาจะต้องมีความหลากหลายในการเล่น แล้วก็ทำให้บอลอยู่ห่างจากเน็ตเพื่อให้ห่างจากบล็อกใหญ่พวกนี้ และสร้างรูปเกมที่พวกเขาถนัด แต่พูดยังไม่ทันขาดคำทีมชาติไทยก็ตีติดบล็อกเลยนะคะ ผู้บรรยายเขาก็พูดว่าเนี่ยคือบล็อกใหญ่ของอิตาลีที่ทีมชาติไทยต้องรับมือให้ได้ พวกเขาบล็อกได้ถึง 10 ครั้งในเกมกับเกาหลี แล้วก็บล็อกไปถึง 12 ครั้งในเกมกับสโลวาเนียเลยนะ และในจังหวะถัดมาทีมชาติไทยก็เล่นบอลเร็วอีกครั้ง แล้วก็เป็นทัดดาวที่ตบทำคะแนนลงไปอย่างสวยงามเลย ผู้บรรยายเขาก็พูดว่าลูกแบบนี้แหละเป็นการเล่นที่ดีที่สุดของพวกเขา บอลแรกเนี่ยเป็นส่วนสำคัญมากเลยที่จะทำให้ทีมชาติไทยสามารถสร้างสรรค์เกมรุกได้อย่างรวดเร็ว และทำให้ได้ตีโล่งๆเลยในจังหวะนี้ ซึ่งถ้าทีมชาติไทยเลือกที่จะส่งไปที่หัวเสาแล้วล่ะก็บล็อกของอิตาลีก็จะรออยู่ตรงนั้นบล็อกทีมชาติไทยได้ทั้งวันแน่ๆ ในเกมนี้อิตาลีก็ใช้การเสิร์ฟที่หนักหน่วงโจมตีไทยนะ แล้วก็เป็นผลอย่างลูกนี้เป็นต้น แต่ในจังหวะถัดมาเขาก็เสิร์ฟแรงแต่เราก็รับได้อยู่นะ แล้วก็โจมตีกลับไปโดยน้องเพียวอัชราพรตีทะลุบล็อกลงไป ผู้บรรยายเขาก็พูดว่าเป็นการเสิร์ฟที่หนักมาก แต่ก็ทำอะไรทีมชาติไทยไม่ได้ พวกเขารับบอลแรกดูดซับความรุนแรงของบอลแล้วก็ตบกลับไปให้อิตาลีอย่างสวยงามเลย แล้วเขาก็บอกว่าจากลูกนี้เขาเห็นความสามัคคีในการเล่นความเป็นน้ำหนึ่งอันเดียวกันของทีมชาติไทยมากๆเลย แต่ในเซตนี้ทีมชาติไทยก็ต้องเจอกับลูกตบหนักๆ รวมไปถึงบล็อกใหญ่ๆของอิตาลีที่เราแก้ไม่ตกเนอะทำให้สุดท้ายทีมชาติไทยก็แพ้ไปด้วยคะแนน 25-19 คะแนน ผู้บรรยายเขาก็พูดว่าทีมไทยจะหยุดอิตาลีที่มีการโจมตีที่ดุดันได้ยังไงนะ จริงๆ ทั้งสองทีมมีเกมเสิร์ฟกดดันที่ดีแล้วนะ และวิธีการเล่นของทีมชาติไทย เวลาที่พวกเขาได้เล่นลูกสูตรเนี่ย มันทำให้พวกเขาสามารถหาช่องว่างเล็กๆ น้อยๆระหว่างบล็อกของอิตาลีได้ และนั่นน่ะมันท้าทายเกมรับของอิตาลีได้ดีจริงๆเลย และในสถิติหลังเกมเขาก็โชว์ตำแหน่งการเสิร์ฟนะคะ ของทีมชาติไทยเนี่ยก็เสิร์ฟไปด้านซ้ายซะเยอะเลย ซึ่งผู้บรรยายเขาก็พูดว่าทีมชาติไทยพยายามเสิร์ฟจี้ไปที่ sylla นะผู้เล่นที่ยืนอยู่ที่ตำแหน่ง 5 พยายามจี้ให้เธอรับบอลไม่เข้าจุด ในขณะที่ของอิตาลีเนี่ยค่อนข้างที่กระจายไปทั่ว ขึ้นอยู่กับว่าตัวรับของทีมชาติไทยเนี่ยยืนอยู่ตรงไหน แต่หลักๆก็คือพยายามทำให้บอลเนี่ยไปตรงที่ริเบโรของไทยหรือปียนุชเนี่ยไม่ได้ยืนอยู่ เพราะอย่างที่รู้กันนะว่าปียนุชรับบอลได้ดี เขาก็เสิร์ฟไปทางไหนก็ได้ที่ปียนุชไม่อยู่แล้วกันให้คนอื่นรับแทน เริ่มต้นมาในเซตที่ 2 นะคะ จังหวะนี้ก็เป็นลูกที่เราพยายามเล่นกัน น้องเพียวอัชราพรตีไม่ผ่านบุ๋มบิ๋มต้องแก้ไขบอลนี้เธอก็ผลักลงไปท้ายคอร์ตเลย ผู้บรรยายเขาก็ชอบใจเลยนะเขาก็พูดว่า นี่เป็นการโชว์ไหวพริบอย่างรวดเร็วเลยนะ เธอมีทั้งวิสัยทัศน์แล้วก็มุมมองที่รู้ว่าจุดว่างของสนามอยู่ตรงไหน เล่นได้ยังไงเนี่ย เหลือเชื่อจริงๆ ชัชชุออน และในเกมนี้ก็เป็นเกมที่ชัชชุออนกลับมากระโดดเสิร์ฟแล้วนะ ที่ทุกคนรอคอย แอดก็รอดูอยู่ว่าเมื่อไหร่จะควักมาใช้นะ ซึ่งอาจจะไม่ได้เป็นลูกเสิร์ฟ ace แต่ว่าเป็นลูกเสิร์ฟที่กดดันได้ดีเลย อย่างลูกนี้ก็เห็นว่าพอเสิร์ฟไปอิตาลีรับไม่เข้าจุดเนาะทำให้ speed ในการตีของเขาช้าลงแล้วก็ไม่หนักเท่าไหร่เราชะลอบอลได้เนาะจังหวะนี้ผู้บรรยายเขาก็พูดว่าเป็นการเสิร์ฟกดดันได้ดีมาก ทีมชาติไทยจะต้องมีความดุดันในการเสิร์ฟ นี่คือสิ่งที่พวกเขาต้องทำเลยในการเล่นวันนี้ และชัชชุออนก็จัดให้อีกครั้งคราวนี้โดดเสิร์ฟแล้วก็เป็นเสิร์ฟ ace ทำคะแนนลงไปเลย ลูกนี้คือเหมือนออกมากแต่ว่าในภาพช้าเนี่ย ลงเส้นอย่างพอดิบพอดีเลย แอดต้องขอเก็บไว้เลยเพราะว่าหน้าของโค้ชอิตาลีนี่แบบหือ อีหยังวะแบบนี้เลย ในจังหวะถัดมาก็เป็นลูกที่แลนลี่กันไปมาไทยบล็อกบอลเร็วของอิตาลีได้ เขาตบมาอีกทีริเบโรเรารับได้ตบมาอีกทีอัจราพรยังเกี่ยวไว้ได้อีกสุดท้ายก็เป็นชัชชุออนที่ตบกระเด้งบล็อกได้คะแนนไปนะคะ ผู้บรรยายก็พูดว่าทีมชาติไทยใช้วิธีตบสูงให้เด้งบล็อกออกไป เป็นการช่วยกันเล่นที่ยอดเยี่ยม เป็นการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยม รวมไปถึงเป็นสปิริตการเล่นที่ยอดเยี่ยมของทีมชาติไทย แต้มเนี้ยแสดงให้เห็นถึงตัวตนของทีมชาติไทยเลยจริงๆ ก็คือสู้ไม่ถอยนะว่าอย่างนั้นเลย ในจังหวะถัดมาก็เป็นลูกที่ชัชชุออนรับบอลตบหนักๆของอิตาลีได้ พรพันธ์วิ่งไปแก้บอลแล้ววิภาวี ตีบอลแก้ลงไปอย่างสวยงาม ผู้บรรยายเขาก็พูดว่าวิภาวีสามารถผลิตแต้มได้จากลูกที่ดูไม่มีอะไรเลยนะ ลูกบอลยกสูงจากด้านนอกแล้วก็ยกไปที่เส้น 3 เมตร แต่คุณดูสิ เธอยังตีบอลป้ายด้วยการเอา speed ออกจากบอลแล้วก็ทำคะแนนจนได้ และในจังหวะนี้ก็ทำให้ไทยขึ้นนำอิตาลีครั้งแรกด้วยคะแนน 18-17 คะแนนนะคะ โค้ชอิตาลีไม่รอช้าเลยคะแนนเดียวก็ขอเวลานอกทันทีนะคะ ซึ่งเราก็จับคำพูดโค้ชได้คร่าวๆนะคะ เขาก็พูดว่าตอนนี้พวกเราเล่นเกมบุกแบบตีสูงแล้วก็ตีลึกใช่ไหมแต่ว่าเขาอยากเพิ่มวิธีการเล่นให้กับลูกทีมก็คือตีสูงแล้วก็เพิ่มการตีหนักให้มากขึ้น ในเวลาที่พวกเขาจะต้องเล่นบอล counter attack เนี่ยก็คือการเปลี่ยนจากรับเป็นรุกเขาก็อยากให้ลูกทีมของพวกเขาเล่นบอลใกล้เน็ตขึ้น เพื่อที่จะได้มีมุมตีมากขึ้น แล้วก็ใช้การโจมตีที่หนักหน่วงของพวกเขาเนี่ยแหละตีลงไป ซึ่งแอดขออธิบายนิดนึงนะว่าคนสูงเนี่ยยิ่งตีใกล้เน็ตเท่าไหร่ยิ่งได้เปรียบคนเตี้ยนะ เพราะเขามีจุดตบที่สูงกว่าเยอะยังไงคนเตี้ยก็ไม่มีทางบล็อกได้ถึงแน่นอนถ้ายืนใกล้กัน ในขณะที่ของเราเวลาเล่นกับคนสูงเราก็ต้องเล่นห่างเน็ตหน่อยนะ ไม่งั้นก็จะถูกปิดมุมหมดเลย เพราะว่าเขาสูงกว่าเรา หรือว่าเราก็ต้องเลือกที่จะเล่นบอลเร็วนะคะพอกลับลงมาเล่นเนี่ยอิตาลีก็ยังไม่ดีขึ้นนะ ก็ตีสูงจริงแต่ว่าตีลึกหลุดไปเอง บวกกับทีมชาติไทยเสิร์ฟเอซได้อีกทำให้ทีมชาติไทยทิ้งห่างไปถึง 22-18 คะแนนนำ4คะแนนครั้งแรกเลยนะโค้ชอิตาลีทนไม่ไหวต้องขอเวลานอกอีกครั้งเลยทันที ซึ่งจังหวะนี้เขาก็อารมณ์เหมือนกระตุ้นลูกทีมซะมากกว่าเลยนะ เพราะเขาก็พูดว่าเราต้องออกไปทำหน้าที่ของเราให้ดี แล้วก็มั่นใจในสิ่งที่เราทำไอ้คำพูดนี้คุ้นๆไหมเหมือนโค้ชไทยเหมือนกันนะ ในจังหวะที่มันไม่ได้แล้วอ่ะเราต้องมั่นใจสิแล้วเขาก็บอกว่าอย่าไปเล่นตามเกมของเขา เราต้องเป็นคนคุมจังหวะของเกม ไม่ใช่ไปตามเกมของไทยนี่ก็เพราะว่าอิตาลีเล่นลนเหมือนกันนะ ไปตามเกมไทยก็เลยเล่นผิดพลาดด้วยความตามเกมเร็วของไทยไม่ได้นะคะ กลับมาจากเวลานอกเกมรุกของอิตาลีก็ยังไม่ทำงานนะคะ แต่ว่ามีเกมรุกของวิภาวีนี่แหละที่ทำงานได้ดีเลย ผู้บรรยายเขาก็พูดถึงจังหวะนี้ว่า เป็นอีกครั้งที่วิภาวีทำได้จากการตีบอลแก้นะครั้งนี้เป็นการตีลงไปด้านนอกของบล็อกด้วยความเร็ว ดูความดุดันในการตีนั่นสิ เหมือนเธอใส่พลังทุกหยดที่มีเลยนะ ใส่เข้าไปในลูกนี้เลย เป็นการตีที่ยอดเยี่ยมมาก และสุดท้ายในเซตนี้อิตาลีก็ไล่ไม่ทันทำให้ทีมชาติไทยปิดเซตไปได้ด้วยคะแนน 25-21 คะแนน ตามมาเสมอที่ 1-1 เซตนะคะ ซึ่งผู้บรรยายเขาก็พูดว่าเป็นฟอร์มที่ยอดเยี่ยมของทีมชาติไทยในเซตที่ 2 แล้วก็เป็นการที่ทุกคนเล่นได้ดีหมดเลยนะ ทุกตำแหน่ง พวกเขามีวิธีการจัดการกับบล็อกใหญ่แล้ว แล้วก็รู้ว่าจะจัดการกับตัวตีหนักๆของอิตาลียังไง ในเซตนี้ทีมชาติไทยสามารถทำแต้มจากการโจมตีได้มากขึ้น แล้วก็สร้างปัญหาให้อิตาลีได้มากขึ้นด้วยเช่นกัน ก็ถ้าดูจากสถิตินะคะ เซตนี้ทีมชาติไทยทำคะแนนจากเกมรุกได้มากกว่าอิตาลีซะอีกคือ 17-16 คะแนนเลย แล้วก็เสิร์ฟเอสไปถึง 3 ลูก เรียกว่ามาทุกตำแหน่งจริงๆ ในเซตที่ 3 ถัดมาทีมชาติไทยก็ใช้บอลเร็วโจมตีเข้าใส่อิตาลี รัวๆเลยนะคะ ในจังหวะนี้ก็เป็นหัตถยาที่ตีบอลเร็วทำแต้มได้ถึง 2 ครั้งติดๆกันเลย ผู้บรรยายเขาก็พูดว่าเป็นการเลือกใช้บอลเร็วแล้วก็โจมตีออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบ แล้วก็เป็นอีกครั้งที่ทีมชาติไทยหลอกบล็อกของอิตาลีได้อย่างฉลาดมาก เธอรอจังหวะตีกลางอากาศ และตีในจังหวะที่เธอรู้ว่าจะทำลายเกมรับของอิตาลีได้ แล้วมันก็ดีพอในการทำคะแนนจริงๆ ในจังหวะถัดมาก็เป็นลูกที่แอนโทโพวาตัวตีทำคะแนนของเขาตีบอลแล้วไม่ตายนะเด้งไหล่ของวิภาวี แล้วก็เป็นอัชราพรที่ตีลงท้ายคอร์ตอย่างเฉียบขาดไปเลย ผู้บรรยายเขาก็ตื่นเต้นมาก จังหวะนี้นึกว่าเป็นคนไทยเลยนะ ตะโกนใส่ไมค์สุดๆ
Big swing from Thailand.
ซึ่งเขาก็พูดว่าเป็นการตบอย่างหนักหน่วงจากทีมชาติไทย อัชราพรรับหน้าที่ตบลงไป แต่ว่าเครดิตของแต้มเนี้ยต้องยกให้ไหล่ซ้ายของวิภาวีเลยนะ ให้วิภาวีก็ไม่ได้ให้ไหล่ซ้าย แล้วเขาก็บอกว่าไหล่ของเธอดูดซับแรงตบกระแทกหนักๆทำให้อัชราพรสามารถขึ้นตบผ่านบล็อกลงไปได้นี่และในจังหวะถัดมาก็เห็นได้ว่าถ้าอิตาลีตบเบาและเล่นช้าเนี่ยก็เสร็จบล็อกของทีมชาติไทยเหมือนกันนะ จังหวะนี้ก็ทำให้ทีมชาติไทยขึ้นนำไป 2 แต้ม 9-7 คะแนน โค้ชอิตาลีก็รีบขอเวลานอกเลยไม่ปล่อยให้เราทิ้งเลยนะคะ ซึ่งโค้ชอิตาลีเขาก็พูดกับลูกทีมเรื่องเดิมนะที่เขาพูดในเซตที่แล้วเขาก็บอกว่าเราต้องเซตให้ใกล้เน็ตที่สุดเท่าที่ทำได้ แล้วก็เรารู้ว่าทีมไทยมีเกมรับที่แข็งแกร่ง สิ่งที่เราต้องทำได้ดีขึ้นก็คือ ถ้าพวกเขารับบอลเราได้ เราต้องตีกลับไปให้หนักๆไปเลย ก็คือตีก็ต้องตีให้ตายอย่างนั้นเนอะเพราะว่าลูกก่อนหน้านั้นเขาตีเบา แล้วก็ตีห่างเน็ตโค้ชเขาก็แก้ในจุดนั้นเลยทันที และพอกลับลงมาอิตาลีก็เล่นได้ดุดันขึ้นมากจริงๆ ทั้งตีหนัก ทั้งเสิร์ฟหนักจนทีมชาติไทยเอาไม่อยู่นะคะ และสุดท้ายก็เลยต้องแพ้ไปในเซตนี้ด้วยคะแนนเฉียดฉิวเหมือนกันนะ 22-25 คะแนน แล้วเราก็มาขึ้นกันในเซตที่ 4 นะคะ เปิดมาก็เป็นแต้มที่แรลลี่กันยาวๆเลยนะ เราตบเขายังไงก็ไม่ตายสักทีทั้งจากอัชราพร จากวิภาวี และสุดท้ายต้องพึ่งบริการของทัดดาวตบบอลเร็วลงไป play นี้มาซานติโค้ชของอิตาลีถึงกับยกนิ้วให้เลยนะ คือเป็นเกมคุณภาพจริงๆ ในจังหวะนี้ผู้บรรยายเขาก็พูดว่าเป็น action การเล่นที่เหลือเชื่อมากๆ ทัดดาวรอให้บอลผ่านบล็อกไปนิดนึงแล้วค่อยสะบัดข้อมือตบลงไป ยอดเยี่ยมมากๆเลย และในจังหวะถัดมาก็เป็นจังหวะที่เราได้เล่นลูกสูตรที่ทัดดาวกระโดดหลอกแล้วอัชราพรวิ่งเข้ามาตบแทรกด้านในลงไป ผู้บรรยายเขาก็ตื่นเต้นแล้วก็บอกว่าโอ้อัชราพรเล่นได้เหลือเชื่อมากๆ เป็นความสุขที่แท้ทรูที่ได้ดูการเล่นแบบนี้ แล้วเขาก็บอกว่าดูวิธีวิ่งเข้ามาด้านในของเธอสิ แล้วบล็อกก็ถูกหลอกด้วยตัวบอลกลางทำให้เธอได้ตบโล่งๆลงไป และในวันนี้ทีมชาติไทยก็เน้นเกมเสิร์ฟได้ดีนะคะ อย่างหัตถยาเนี่ยก็เสิร์ฟ ace ไปถึง 2 ครั้ง แล้วหลาย ๆ จังหวะเธอก็เสิร์ฟกดดันอิตาลีให้หลุดตำแหน่งได้ แต่ว่าอิตาลีก็ยังมีคนนี้นะคะแอนโทรโบวาที่แก้บอลให้ได้เกือบทุกลูกเลย ซึ่งผู้บรรยายเขาก็พูดว่าทีมชาติไทยกดดันจากลูกเสิร์ฟอีกครั้ง
การเสิร์ฟของไทยสร้างปัญหาให้กับอิตาลีได้พอสมควรเลยนะ
แต่ยังไงก็ตามนะ ฉันจะบอกว่าการตบจากแอนโทรโบวาเนี่ยก็สร้างปัญหาให้กับ
ทีมชาติไทยอย่างมากมายด้วยเช่นกัน
ก็แน่เนอะตัวตบคนนี้มีความสูงถึง 2 เมตรเลยทีเดียว แล้วไทยมักจะมีจุดอ่อนที่แพ้คนตัวสูงและตบหนักแบบนี้แหละ และในเซตนี้เกมบล็อกของอิตาลีก็กลับมาอีกครั้งที่ทีมชาติไทยตบยังไงก็ไม่ผ่านสักทีอัชราพรตบไปก็ติด
ที
ชัชชุออนก็ไม่ผ่าน และสุดท้ายอัชราพรก็ติดบล็อกแล้วก็เด้งกลับมาจนได้ ผู้บรรยายเขาก็พูดว่าทีมชาติไทยทำงานกันหนักมาก พวกเขาพยายามจะเล่นยังไงก็ได้ให้ผ่านบล็อกของอิตาลีให้ได้ แต่บล็อกของอิตาลีนี่มันเหนียวทนทายาทมากจริงๆ และในเซตนี้ทีมชาติไทยก็สู้กันทุกเม็ดนะ แต่ว่าก็ต้องพ่ายแพ้บล็อกของอิตาลีไป ผู้บรรยายเขาก็พูดว่าเป็นเกมที่เหลือเชื่อมากจากทีมชาติไทยแล้วก็อิตาลีนะ ทีมชาติไทยมีการเล่นลูกสูตรที่สวยงามแล้วก็เต็มไปด้วยพลัง พร้อมกับความคิดสร้างสรรค์ในการเล่นบวกลงไปนะ ในขณะที่อิตาลีเน้นส่งบอลไปที่แอนโทรโพวาอย่างเดียวเลย ก็เป็นคนที่ทีมชาติไทยปิดไม่อยู่จริงๆนะ แล้วเขาก็บอกว่าเธอคนนี้ทำแต้มไปคนเดียวอ่ะเกือบ 2 เท่าของคนอื่นในทั้งเกมเลยนะ ก็คือทั้งหมดทำได้ไปถึง 34 แต้มเกิน 1 เซตอีกนะ ถ้าไทยหาวิธีจัดการกับคนนี้ได้เนี่ยมีชนะแน่นอน แต่ก็อย่างว่านะ เจอคนสูงและคนตบหนักเมื่อไหร่ก็เป็นจุดที่เราแก้ไม่ตกสักทีค่ะ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งในการแปลคำบรรยายภาษาอังกฤษในแมตช์นี้นะคะ ถ้าผิดพลาดอะไรก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย วันนี้เรายังมีเกมหนักๆรออยู่ที่เจอกับโปแลนด์ แล้วเขาก็มีคนตัวสูง 2 เมตรถึง 2 คนที่เขาเอาไว้รอจัดการเราเลย จะบอกว่าในเกมที่เกาหลีใต้ได้เซตโปแลนด์เนี่ย โปแลนด์เขาไม่ได้เอาคน 2 เมตรคนหนึ่งลงนะ คือตัวบอลเร็ว และพอเขาเอาตัวบอลเร็วคนนี้ลงอ่ะ คือทั้งทำคะแนนทั้งบล็อกเกาหลีใต้ได้ทำให้ชนะเกาหลีใต้ขาดเลยนะ เซตนั้นคือ 25-9 คะแนน แอดก็เชื่อว่าโปแลนด์ไม่มีทางประมาทไทย เอาคนนี้ลงตั้งแต่ต้นเซตแน่ๆ ไทยก็ต้องหาทางรับมือกันต่อไปเนาะ เอาล่ะ วันนี้ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ เพื่อคลิปนี้จะมีประโยชน์คนอื่นๆจะได้เห็นกัน หรือนักกีฬาได้เห็นเนาะ และขอฝาก Facebook Sport Thailand ไว้ด้วย ยังไงไปก่อนไว้เจอกันใหม่แมตช์หน้า สวัสดีค่ะ